สวัสดีครับตอนนี้ระบบพร้อมทุกอย่างแล้วครับ พี่กี้ระบบเป็นไงครับตอนนี้
โอเคแล้วครับพร้อมร้านครับผม
พร้อมรันเนาะ
แค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวกล้องมันยังไม่ได้ยินเสียง
ครับตอนนี้ก็เก็บรายเหลือและเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับผมตอนนี้มือสาวเขากำลังจัดการอยู่เอาสาวเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
มันมีหลายคนเข้าใจผิดว่า สาวคือผู้ใดเขาสงสัยอยู่เสมอเนี่ย
ครับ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 สาวอันนี้คือ
เออ
ไล่ก้อนกับไล่นี่จะเป็นสาว KCS เพชรบ้านแพง ครับ สำนักงานใหญ่ทีมงานบลับมานอน
ครับ
ครับ ครับ อาจารย์ตันเพชรบ้านแพงครับ กำลังเครียดกับงานเลยครับนี่ มันก็เฮ็ดในหูฟังง่ายก็บอกว่าพี่เอมากวนนะครับ ครับ อาจารย์แก้วครับเมื่อนี้ ตอนนี้เขาไล่อยู่ป่ะครับเนี่ย
รอหัวแรงครับ
อ๋อสายเล่น มิกที่ใส่ไล่มื่อนี้ครับเป็นอเลน ELD 112อเลนอิฟครับ ต่อไปสาวน้อยอาจจะได้ฟัง ไม้ด้านโปทูเนี่ยจะได้ฟังอเลนเนี่ยได้ฟังโอ้หลายอย่างเนาะ เสียกี้มีให้เล่นหลายอย่างครับ มีให้เบิ้งหลายอย่างครับ บ่มีอย่างที่ซ้ำซากเนาะ ครับมีแต่พร้อมพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเอาจน FC แฟนคลับพอใจครับ อาจารย์ตัน มือนั่นกับมือนี่ความกดดันเป็นไงครับมือนั่นกับมือนี่
มันนี่ใครแน่อยู่ครับ
มือนี่ส่งยิ้มเปิดแม่ให้เบิ่งอย่างน้อยเลยนะรอยยิ้มหน่อยไหม โอ้ยมือนี้ยิ้มเต็มหน้านะครับมือนั้นเศร้าไรครับมือนั้นเครียดมากเครียดมาก วันนี้พี่น้องซื้อบัตรจองตัวครับเข้ามาฟังสาวจากอาจารย์ตันเพชรบ้านแพงครับ ครับผม พูดพระเอกไงครับปุ่นเบ้ย วรชัย สวัสดีครับ
นี่ครับทีมงานไลฟ์สดเฮา
นี่พระเอกวรชัยครับ เบ้ย
ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์เต็มโตแล้วครับ
บ่เป็นอันเห็นเวียกน้ำเขาเลยบัดนี้ แมนครับ
ผมมาขายเครื่องเสียงกันมาแล้วครับ
ครับว่าตอนนี้ประกาศขายเครื่องเสียงแล้วครับผมเฮ็ด YouTube ครับ
ประกาศแล้ว
แมนครับอันนี้ซื้อมาใหม่เนี่ยผู้ใดเฮ็ดต่อซะ จิไทย YouTube อย่างเดียวนี่แม่ ครับเบาเหรียญครับเบาเหรียญครับพี่น้อง โอ้ จันยาเป็นไงครับเมื่อนี้ครับ มีอย่างต้องเครียดปะ บ่มีครับสบายชิวๆเนาะ ครับ อาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ครับ ไฟงามๆมื่อนี้ครับพร้อมโชว์แล้วครับมื่อนี้ วิบวับวิบวับครับ เฝ้าเลยครับพี่น้องเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับ ผมเห็นเสียบี้มาแวบๆจะอยู่ใส่บุครับเนี่ย ระบบแสงสีเสียงมื้อนี้อลังการแน่นอนครับ พระเอกต้น มื้อนี้ได้เห็นพระเอกต้นถึงเวทีเนาะ
ครับ
ครับหลายคนเป็นห่วงว่าอาจจะไม่เห็นพระเอกต้นนะมื้อนี้
ช่วงคอนเสิร์ตนะครับอยู่ครับช่วงคอนเสิร์ต
ครับ
ช่วงคอนเสิร์ตเล่นอยู่แต่ว่าช่วงล่ำขอตัวมาก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเมื่อยอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
สุดยอดนะครับ
เป็นห่วงดูแลสุขภาพครับ
ครับฝากเด้อสำหรับ
ครับ
FC เสี่ยนนท์ครับฝากแน่นะครับฝากกดติดตามช่องต้นนิมนต์ชัยเด้อนะครับผมตอนนี้ช่องเสี่ยนนท์สุดยอดมากปังมากนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> อวยแต่กันอยู่นั่นที่อวยแต่กันอยู่นั่นที่
อีหลีอีหลีอีหลีปังอีหลีนะครับ
ครับ
ผู้ติดตามหมื่นกว่า
ครับ
เงื่อนไขครับลงกทม
เงื่อนไขลงกทมครับถือโทรศัพท์มาบอกว่าติดตามช่องเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจแล้วรับสติกเกอร์เลยครับ
สติ๊กเกอร์ฟรีนะ
เราจะไม่ประกาศหน้าเวทีเราจะไม่ประกาศ ครับก็คือเดินเข้ามาเอาเลยไปติดรถ
ของสติ๊กเกอร์คือ
ครับ
สติ๊กเกอร์ติดรถ
ไปจบแบบเท่ๆ
แบบเท่ๆน้อยๆบอก
เมียนลิ้มน้อยๆติดรถแม่ เมียนครับ
เอานะครับสุดยอดมากนะครับ
คันพระเอกต้นกดติดตามแล้วก็ไปรับได้เลยครับ
ผมคนนะครับรับก้อนเดี๋ยวนี้ได้ปะ
ได้ครับได้ครับผมครับ
มาแล้วครับ
ครับ
นี่เอาเลย
ติดตามไปติดตามไป
ติดตามไปติดตามไป
เดี๋ยว เสี่ยนนท์นะครับผู้ใดไปขนาดคนไปซื้อโทรศัพท์คนขายโทรศัพท์เขายังกดติดตาม นะครับ
การตลาดเพิ่นสุดยอดเลยที
สุดยอดบ่เนี่ย
ตามไป ติดตามแล้วนี่หลักฐาน
เห็นไหมเนี่ย กดกระดิ่งเรียบร้อย
รับสติกเกอร์ฟรีไปเลย
ขั้นกดติดตามซื้อให้เครื่องแผ่นครับขั้นกดกระดิ่งพร้อมให้เต็มแผ่นครับ
กดกระดิ่งเรียบร้อยครับ กดกระดิ่งเรียบร้อยครับนี่
โอเคครับ
เนี่ยกดกระดิ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ดูช่องต้นมีมนชัย
นี่ครับ
นี่คือกติกานะครับพี่น้อง
ด้วย
แมนครับ
แมนครับ
ใครที่จะมารับเอาสติกเกอร์ในวันงานที่ทัวร์กทมนะครับพี่น้อง
ครับ
เอา
กระดิ่ง
แบบนี้มาให้เสียนนท์เขาเบิ้ง
แมนครับ
แล้วก็รับสติกเกอร์ไปเลย
แล้วก็มารับสติกเกอร์ไปเลย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอรับก่อนเลยนะครับ
ครับ
ติดตามเด้อเสียนนท์
โอ้ครับครับขอบคุณครับท่านอยู่ใกล้กทมลงไปเลยครับมีวันละ100มีวันละ100แผ่น4วัน400แผ่น ครับ
ยอดมาก
400แผ่นผมเพชรมาเงินประมาณ 5,000 บาทฉลอง 10,000 ซับ
ยอด
ครับ ครับ
ทุกๆ10,000 sub ทุกๆ10,000 sub เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับขั้นครบ
จะ ไปเรื่อยๆ
20,000 ซับอาจจะเห็นมา1,000แผ่น ครับ
แล้วก็ฝาก FC ของเสี่ยนนท์น้ำเด้อนะครับผู้ใดที่ยังไม่ได้ติดตามช่องวรชัยลำเพิ่นเตเจริญนะครับ
ครับ ครับ
ให้พี่น้องไปกดให้น้ำแน่นะครับตอนนี้ครับผมจะได้หมื่นกว่าหนึ่ง
ครับ
ครับของผมก็13,000นี่แหละ13,000กว่า
สุดยอดแล้ว บ่ทันถึงเดือนเลย
วันนี้ถึง 10
วันนี้16ไหม
ฮะ
ผมเริ่มถือโทรศัพท์แท้ๆแต่วันที่16 ที่แล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมยังเพิ่งครึ่งเดือนเองจะไม่ถึงครึ่งเดือนเลย
เมื่อนี้ 27 11 วัน
น่ะเห็นไหมคนติดตามหมื่นกว่า
11 หมื่น
ครับ
ถือว่า สุดยอดมากนะครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องเพิ่นให้การตอบรับ
แล้วก็ยอดวิวเยอะด้วยนะ
ครับสอนมองยอดวิวดิ <laughs> ครับ
แม่นยอดวิวหลายไหม นะครับเอา
100,000เป็นของนางเอกก้อยยินดีด้วยครับผมยินดีน้ำก้อย
โอเคครับ ครับ
ยินดีกับ
ครับ ทุกอย่างตอนนี้ก็พร้อม 100% แล้วครับ